สวัสดีค่ะ มีนาเองค่ะ ขอต้อนรับสู่ช่องมีเนสะใภ้ตุรกีอีกครั้งนะคะ วันนี้จะมาสอนทำตัวนี้ เนื้อตุ๋นตุรกีค่ะ หรือว่าเนื้อแกะตุ๋นนะ จะใช้เป็นเนื้อวัว เนื้อแกะหรือว่าเนื้อไก่ก็ได้ หรือว่าเป็นเนื้อหมูก็ได้นะ แล้วแต่เลย คือคนตุรกีเนี่ยค่ะ เขานิยมถนอมอาหารแบบนี้ เคยทำไว้แล้วนะคะในอาหารเช้า ไข่กระทะสามสหายนั่นเองใน อี พี หนึ่งร้อยเก้า ก็คือมันจะเป็นเนื้อเนี่ยค่ะ คนตุรกีเอามาตุ๋น เสร็จแล้วเขาก็เอาไปแช่ตู้เย็น พอจะกินก็เอาออกมาประกอบอาหารจะทำอะไรก็ได้ค่ะ จะเป็น เอ่อ เขาเรียกว่าอะไร จะทำเป็นอาหารเช้า อาหารกลางวัน หรืออาหารเย็นก็ได้ ส่วนตัวมีนาเองหรือตัวพี่เองน่ะ ชอบเอามาทำก๋วยเตี๋ยว แต่ว่าคนตุรกีเขาทำเนื้อตุ๋นง่ายแบบง่ายจนไม่รู้จะง่ายยังไงแล้วอะ เดี๋ยวจะบอกให้ดูว่า เขาทำกันยังไงเนาะ ดูเอาไว้เป็นไอ้นี่ก็ได้ค่ะ เขาเรียกว่าอะไรนะ ดูเอาไว้เป็นความรู้อะว่าเออ ที่ต่างประเทศอย่างเงี้ย เวลาเขาทำเนื้อตุ๋นอย่างเงี้ย เขาก็จะมีความแตกต่างจากของไทยเนาะ ทำกันไม่ยากหรอก เดี๋ยวไปดูกันดีกว่าว่าทำยังไงนะคะ บอกเลยว่าอร่อย แล้วตัวเนี้ยนะคะ เนื้อตุ๋นตัวเนี้ยมีขายทั่วไปนะ ในซูเปอร์มาร์เก็ต สามารถหาซื้อได้ แล้วก็เอามาประกอบอาหารได้ คนตุรกีนิยมกินมากๆเลย ไปเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ตัวเนี้ยพี่ไม่ได้ทำเอง แม่สามีพี่ทำ เป็นเนื้อค่ะ เราจะใช้เนื้อแกะหรือว่าเป็นเนื้อวัวก็ได้นะ บ้านพี่จะใช้เนื้อแกะ เนื้อแกะติดมันเนี่ยแหละค่ะ เห็นไหมคะ ต้องติดมันนะ หั่นเป็นชิ้นเต๋าๆค่ะ หรือว่าหั่นเป็นชิ้นตามที่เราต้องการ แต่คนตุรกีเนี่ยเขานิยมหั่นเป็นชิ้นเล็กๆ ใส่หม้อเลยค่ะ ตั้งไฟ แค่นี้เอง จริงๆ เกลือก็ไม่ใส่นะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะเอาไปปรุงตอนที่เราจะปรุงอาหารหลักไงคะ ว่าเราจะเอาไปทำเป็นอะไร ลวนเขาค่ะ ลวนเขาให้สุก ไม่ต้องใส่น้ำ ไม่ต้องใส่น้ำมันอะไรเลยนะ เพราะว่าเราใช้เนื้อติดมันไง มันติดมันแล้วมันก็เนี่ยค่ะ แล้วมันก็จะมีน้ำมันของเขาออกมาเอง ไม่ใส่เกลือ ไม่ใส่เครื่องปรุงอะไรเลยสักอย่างค่ะ เพราะว่าคนตุรกีเขานิยม เขาเรียกว่าอะไร นิยมใช้รสชาติของเนื้อ ก็ผัดไปค่ะ ประมาณหนึ่งชั่วโมง หนึ่งชั่วโมงถึงประมาณแบบ อ่ะ ต้องชิมดูอะค่ะว่าเนื้อเนี่ยเขาแบบเขาเรียกว่าอะไร เนื้อเขาเปื่อยอะ เท่านั้นเอง เสร็จแล้วทิ้งไว้ให้เขาเย็นนะคะ ทิ้งไว้ให้เขาเย็นตัว แล้วเราก็มาห่อพลาสติกแรปแบบนี้ค่ะ ห่อพลาสติกแรปก็คือเอาพลาสติกเนี่ยนะคะ สักสองชั้น มาปูกับ เอ่อ เคาน์เตอร์หรือปูกับโต๊ะ เสร็จแล้วแม่แฟนพี่เขาก็ค่อยๆใส่ลงไปแบบนี้ละค่ะ ค่อยๆใส่เนื้อที่เย็นแล้วอะนะ แล้วก็ห่อไปแบบนี้ ห่อค่อยๆรวบอะค่ะ คือบางคนเนี่ยอาจจะใส่ใส่ในภาชนะอะไรก็ได้นะ แล้วก็เอาไปแช่ตู้เย็น แช่ช่องฟรีซก็ได้นะคะ หรือว่าแช่ช่องธรรมดาก็ได้ คือมันเก็บได้นานอะมันเก็บได้เป็นเดือนอะ เนี่ยค่ะ พอเขาทำแล้วเขาก็บีบอย่างเงี้ยค่ะ เขาม้วนเสร็จใช่ไหม แล้วเขาก็มัดปลายอย่างเงี้ยค่ะ อย่างเงี้ย เขาก็มัดปลายแบบเนี้ย เนื้อเนี่ยเราจะใช้ปริมาณเท่าไหร่ก็ได้คือแล้วแต่เรา แต่พอมันตุ๋นออกมามันได้นิดเดียว แต่คนตุรกีก็นิยมกินนะ บ้านพี่เนี่ยทำสองโล เนื้อสองโลเนี่ยจะได้ออกมาประมาณนี้ค่ะ ประมาณสามก้อน เดี๋ยวเขาจะทำให้ดูอีกรอบนะคะ คือเนื้อเนี่ยมันเปื่อยจริงๆนะ เราผัดจนเนื้อเขาเปื่อยอะค่ะ คือถ้าใครกลัวว่าเนื้อเขาจะไหม้ถูกไหม เราก็เติมน้ำลงไปหน่อยได้ไม่มีปัญหา ใครอยากปรุงรสลงไปในนั้นเลยก็ได้นะ แต่ว่าบ้านพี่อะเขาไม่ปรุง คนตุรกีส่วนมากเขาไม่ปรุงรสนะ เขาจะนิยมเอาไปปรุงตอนเราไปปรุงอาหารหลักอะค่ะว่าจะเอาไปทำเป็นเนื้อตุ๋นก็ได้ จะเอาไปใส่เป็นแซนด์วิชก็ได้ หรือว่าตัวพี่อะ เอาไปทำเป็นก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋นบอกเลยว่าอร่อยมากอะก็คือพอเราต้มเส้นเสร็จใช่ไหมคะ แล้วเราก็ทำน้ำซุปอะ แล้วเราก็เอาตัวเนี้ยหั่นค่ะ เดี๋ยวมันจะหั่นเป็นกลมๆได้ไง เพราะมันแช่แข็งมา เพราะมันแช่เย็นไว้ใช่ไหมคะ แล้วเราก็เอาไปต้มอีกทีในน้ำซุป บอกเลยว่ามันสะดวกมาก การถนอมอาหารของคนตุรกีเป็นแบบนี้นะคะ มันจะมีอยู่สองแบบ แบบแรกคือเอามาผัดรวนกับกระทะแบบนี้นะ นี่ เสร็จแล้วค่ะ ได้สามก้อน คือเนื้อสองโลนะ เนื้อติดมันสองโลได้สามก้อน เอาไปแช่ตู้เย็นช่องธรรมดาก็ได้ค่ะ แต่ว่าบ้านพี่เอาไปแช่ช่องฟรีซ ก็คือเก็บ เก็บได้เป็นปีอ่ะ เก็บกินได้เป็นปีอ่ะ เสร็จแล้วอีกแบบหนึ่งก็คือเอามาตุ๋นใส่หม้ออัดความดันนะคะ น่ะ มันมีวิธีตุ๋นสองแบบ เนี่ยค่ะ พอเราจะกินเราจะทำยังไงรู้ไหม พี่ก็ออกมาจากตู้เย็นทิ้งให้เขาคลายความเย็นนิดนึง คือเขาจะเป็นไขอยู่แล้วไง เราก็มาตัดเป็นแว่นๆแบบนี้ค่ะ แล้วก็เอาไปประกอบอาหารได้เลย อย่าง เอ่อ เขาเรียกว่าอะไร อาหารเช้าเป็นไข่กระทะเนื้อตุ๋นแบบนี้ค่ะ ได้เหมือนกัน เดี๋ยวเขาก็จะละลายของเขาเอง บอกเลยว่ามันอร่อยจริงๆนะ ลองไปทำดูนะคะ แล้วสูตรเนี้ยนะคะ ก็คือเขาทำกันทั่วไปในตุรกีนะ ไม่ใช่ว่าเออบ้านพี่บ้านเดียว คนตุรกีเป็นแบบนี้ค่ะ ชอบรสชาติของ เขาเรียกว่าอะไรอะ รสชาติของธรรมชาติของอาหารน่ะ เออ เขาไม่ค่อยชอบปรุงแต่งนะ ส่วนมากจะใส่เกลือนะคะ แล้วก็พวกเครื่องเทศจะมีเยอะหน่อย บอกเลยว่ามันอร่อยมาก ลองไปทำกันดูนะคะ ส่วนตัวอาหารเช้าตัวนี้ค่ะ ลองไปดูที่ อี พี หนึ่งร้อยเก้า เนาะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ ใครยังไม่กดกระดิ่งนะคะ หรือว่ากดติดตาม กดเลยนะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะคะ หรือว่าจะได้ไม่พลาดว่าเวลาเราไปไหนกันเนาะ เดี๋ยวจะพาไปเที่ยวพาไปกินอะไรกันด้วยค่ะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ